เคยสงสัยกันไหมครับว่า การทำธุรกิจให้รวยกับการเป็นคนดีเนี่ยมันไปด้วยกันได้จริงเหรอ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับว่า เรื่องของจริยธรรม มันไปเกี่ยวอะไรกับความสำเร็จที่ยั่งยืนของคนทำธุรกิจ นี่เป็นคำถามคลาสสิกเลยนะครับ ที่คนทำธุรกิจทุกคนต้องเจอว่า เราจำเป็นต้องเลือกระหว่างกำไรกับความรับผิดชอบจริง ๆ เหรอ เหมือนกับว่าสองอย่างนี้มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ต้องเลือกสักทาง แต่เอ๊ะมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่า เอาละครับ และนี่ก็คือหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ เราจะเริ่มตั้งแต่เรื่องใหญ่เลยคือกำไรกับจริยธรรมมันไปด้วยกันได้ไหม ไปจนถึงเรื่องของประโยชน์ของการทำดี หลักการต่างๆ แล้วก็เรื่องของกฎหมาย ก่อนจะไปจบที่ว่า ทั้งหมดนี้มันจะนำไปสู่ความยั่งยืนได้ยังไง ก็แน่นอนล่ะครับว่าธุรกิจทุกอย่างก็ต้องอยากได้กำไรใช่ไหมครับ แต่ว่าในโลกยุคนี้เนี่ยแค่ตัวเลขสวยๆในบัญชีอย่างเดียว อาจจะไม่พอให้รอดในระยะยาวแล้วนะ เอ้าทำไมล่ะ เรามาดูกันครับ แล้วไอ้คำว่าจริยธรรมทางธุรกิจเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ มันก็คือการที่เราไม่ได้มองแค่ว่าทำยังไงให้ได้กำไรเยอะที่สุด แต่เรามองไปไกลกว่านั้นอีกครับ ว่าทุกอย่างที่เราตัดสินใจทำลงไปเนี่ย มันไปกระทบใครบ้าง แล้วเราจะรับผิดชอบกับผลกระทบนั้นยังไง คือหลายคนอาจจะมองว่าเรื่องจริยธรรมเนี่ยมันเป็นต้นทุนนะครับ เป็นภาระ แต่ถ้าเราลองมองกลับกันล่ะ ว่ามันอาจจะเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดเลยก็ได้ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าการทำดีมันจะสร้างความได้เปรียบทางธุรกิจได้ยังไงบ้าง โห การทำธุรกิจแบบมีจริยธรรมเนี่ย มันสร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้ถึง 6 อย่างเลยนะครับหนึ่งเลยคือมันสร้างความเชื่อถือ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญสุดๆ พอมันมีความน่าเชื่อถือแล้วเนี่ย พนักงานก็ทุ่มเทอยากทำงานกับเรา พอทั้งคนในคนนอกเชื่อมั่น ภาพลักษณ์ดีๆ มันก็ตามมาเองเลยครับ และที่สำคัญที่สุดนะ ทั้งหมดนี้มันจะนำไปสู่การเติบโตที่มั่นคง แล้วก็เป็นที่ทำงานที่มีความสุขในระยะยาวด้วย คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะสร้างองค์กรที่มีจริยธรรมขึ้นมาได้ยังไงคำตอบมันอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่า หลักการกำกับดูแลกิจการที่ดี หรือที่เขาเรียกกันว่า Good Corporate Governance ครับ ให้ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ว่ามันเหมือนเป็นระบบปฏิบัติการหรือ OS ของบริษัทเลย ที่คอยคุมให้ทุกอย่างมันเดินไปในทางที่ถูกต้องโปร่งใส ซึ่งหัวใจของ OS ตัวนี้เนี่ยมันก็มีคุณธรรมอยู่ 7 ข้อครับ ก็จะครอบคลุมตั้งแต่เรื่องความสุจริตโปร่งใส การปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมและยุติธรรม ไปจนถึงเรื่องการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญคือต้องรับผิดรับชอบในสิ่งที่ทำด้วย ทั้งหมดนี้แหละครับ คือรากฐานที่จะทำให้องค์กรของเราแข็งแกร่งจากข้างในจริง ๆ โอเค พอเรามีหลักการเหมือนเป็นเข็มทิศแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปก็คือการเอาไปใช้จริงครับ เราต้องกำหนดให้มันชัดเจนไปเลยว่า กับคนแต่ละกลุ่มที่เราต้องดีลด้วยเนี่ย เราจะปฏิบัติตัวยังไง ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า พนักงาน หรือแม้กระทั่งคู่แข่งของเราเอง ซึ่งก็จะเห็นเลยนะครับว่าหน้าที่ของเราต่อคนแต่ละกลุ่มเนี่ยมันไม่เหมือนกัน อย่างกับลูกค้า เราก็มีหน้าที่ต้องส่งมอบของดีมีคุณภาพใช่ไหมครับ กับพนักงานก็ต้องดูแลเขาดีๆ ให้ผลตอบแทนที่เหมาะสม กับคู่แข่งก็ต้องสู้กันแฟร์ๆนะครับ ไม่ใช่ไปสาดโคลนใส่กัน และกับสังคมโดยรวม เราก็ต้องช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมด้วย ทีนี้ในบรรดาคนทุกกลุ่มที่เราพูดถึงเนี่ยกลุ่มที่สำคัญที่สุดเลย ก็คงหนีไม่พ้นลูกค้าถูกไหมครับ เพราะถ้าไม่มีลูกค้าธุรกิจเราก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจริยธรรมที่เรามีต่อลูกค้าเนี่ยเลยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ แล้วหัวใจสำคัญที่สุดที่จะมัดใจลูกค้าไว้ได้เนี่ยก็คือความไว้วางใจครับ ซึ่งมันไม่ได้มาง่ายๆนะ มันต้องสร้างจากการกระทำที่ซื่อสัตย์ของเราเนี่ยแหละ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งราคาที่แฟร์ๆ การบริการทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน และที่สำคัญมากๆในยุคนี้เลยก็คือ การปกป้องข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าอย่างดีที่สุด ถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยลูกค้าขาจรก็จะกลายเป็นลูกค้าประจำได้ไม่ยากเลยครับ เอาล่ะครับ นอกจากเรื่องของหลักการเรื่องของความดีงามแล้วเนี่ย จริยธรรมมันยังไปเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายแบบเต็มๆด้วย โดยเฉพาะเวลาที่สินค้าของเราดันไปสร้างปัญหาขึ้นมา ซึ่งในบ้านเราเนี่ยมีกฎหมายฉบับหนึ่งที่สำคัญมากๆ ที่ผู้ประกอบการทุกคนต้องรู้เลยครับ ตามกฎหมายฉบับนี้นะครับคำว่าสินค้าที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่ของที่พังง่ายๆนะแต่มันรวมไปถึงสินค้าที่ออกแบบมาไม่ดี หรือแม้กระทั่งสินค้าที่คำเตือนบนฉลากมันไม่เคลียร์ไม่ชัดเจน จนทำให้คนใช้แล้วเกิดความเสียหายได้ แบบนี้ก็เข้าข่ายหมดเลย และจุดที่ต้องบอกว่าน่ากลัวเลยสำหรับคนทำธุรกิจก็คือหลักความรับผิดชอบร่วมกันครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าต่อให้เราเป็นแค่คนขาย ไม่ใช่คนผลิตเนี่ยนะ แต่ถ้าสินค้ามันมีปัญหาขึ้นมา เราก็ต้องร่วมรับผิดชอบในความเสียหายนั้นด้วยครับ โดนกันไปเป็นทอดๆเลยครับ แล้วมันไม่ได้จบแค่การชดใช้ตามค่าเสียหายจริงนะครับ แต่ถ้าศาลมองว่าเราจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเนี่ยศาลมีอำนาจสั่งจ่ายค่าเสียหายเชิงลงโทษ เพิ่มได้อีกสูงสุดถึง 2 เท่า โอ้โห ซึ่งเงินก้อนนี้อาจจะใหญ่พอที่จะทำให้ธุรกิจล้มละลายได้เลยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับว่าคดีแบบนี้เนี่ยเขามีอายุความในการฟ้องร้อง 3 ปี นับจากวันที่ผู้เสียหายรู้เรื่องความเสียหาย แล้วก็รู้ตัวคนทำผิดนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราดูกันมาทั้งเรื่องหลักการ ทั้งข้อกฎหมายแล้วเนี่ย ตอนนี้เราลองมาเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน ว่าทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันจะนำเราไปสู่เป้าหมายสูงสุดของทุกๆ ธุรกิจได้ยังไง ซึ่งก็คือความยั่งยืนนั่นเองครับ มีประโยคนึงที่ผมว่าสรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้ดีที่สุดเลยครับ เขาบอกว่าธุรกิจที่มุ่งแต่จะเอากำไร โดยไม่สนใจผลกระทบต่อสังคม สุดท้ายก็อยู่ไม่ได้ เพราะลองคิดดูสิครับ ในระยะยาวเนี่ยธุรกิจจะโตอยู่คนเดียวได้ยังไง ถ้าสังคมรอบๆตัวเรามันอ่อนแอ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามให้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า ในโลกธุรกิจทุกวันนี้เนี่ยจริยธรรมมันเป็นต้นทุนที่เราต้องจำใจจ่าย หรือว่ามันคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดกันแน่ เพราะคำตอบของคำถามนี้แหละครับ อาจจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของธุรกิจเลยก็ได้